พี่น้องข่อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านเด้อแล้วก็รอบข้างๆร้านเด้อว่ามันเป็นแบบใดเออมันเป็นแบบว่าจังไดบุอากาศแบบเป็นแบบแห้งแล้งแห้งแล้งจังไดบุพี่น้อง ตอนนี้เวลาที่ประเทศโอมานก็สิบเจ็ดนาฬิกาหาโมงครึ่งกว่าๆพี่น้องบ้านเฮาก็สิประมาณสองทุ่มกว่าคือสองทุ่มครึ่งกว่าๆเอามาเบิ่งกันแล้วกันว่าบรรยากาศหน้าร้านเป็นจังไดอันนี้คือหน้าร้านข่อยพี่น้อง อันนี้ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นภูเขาเด้อพี่น้อง เป็นภูเขาแต่ว่าไม่มีต้นไม้นะ มันเป็นอันแบบว่าอากาศแบบว่าแห้งๆจังไดบุพี่น้อง นี่พระเจ้าเห็นบ่นั่น อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์มั้งนี่ โบสถ์ที่เขาละหมาดกัน ทุกวันศุกร์เด้อเพิ่นละหมาดกัน หน้าร้านอันนี้ข้างๆร้านก็สิเป็นร้านอันร้านเวดดิ้งนี่นะเนี่ย ชุดแต่งงานอันนี้ร้านหน้าร้านที่คอยอยู่กันสองคนฟูมูลสปาอืมถัดไปมันจะเป็นตึกน้อยๆแล้วพี่น้องเป็นตึกชั้นเดียวอืมบรรยากาศหน้าร้านอืมส่วนบ้านพักหลังใหม่พี่น้อง บ้านพักหลังใหม่หมู่เจ้าเห็นบ่อันขาวๆสองอันน่ะนะขาวๆสองอันติดกันนะขาวๆสองอันติดกัน อันนั้นเป็นบ้านใหม่ได้พี่น้องอยู่หลังร้านเลย เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วอาทิตย์ อาทิตย์หน้าจะเสร็จสับสมบูรณ์พี่น้องจะได้ย้ายมาอยู่หม่องนี้แล้วนี่หมู่เจ้าเห็นบ่เนี่ยนี่เห็นบ่ใกล้ๆร้านหลังร้านเลยย่างเข้ามาเวลาพักกินข้าวก็น่าจะอันย่างมาไปพักกินข้าวอยู่หลังร้านนั่นล่ะข้อยว่า <laughs> อันซูเปอร์มาร์เก็ตกะผู้เจ้าเห็นบ่พุ่นนั่นน่ะซูเปอร์มาร์เก็ตหม่องซื้อของ แต่ว่าของบ่บ่มีของไทยเด้พี่น้องมีแต่ของอันบ้านเพิ่นของนำเข้าจากอินเดียหรือจั่งใดบุหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แต่ว่าบ่มีของไทยบ้านเฮาบรรยากาศมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ๋ยช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเลอะตอนเช้ามากก็สิสีเย็นๆแลงๆมาก็เย็นๆพี่น้อง อืมสิเข้าหน้าหนาวแล้วหมู่อ้วนอยู่ข้างในนอนพักผ่อนอยู่ช่วงนี้ ตอนนี้ยังบ่มีลูกค้ากะมาย่างเซอร์เวย์เล่นมาถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งกับบรรยากาศทางนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย อันทุกข่อยมากก็สู้ต่อไปพี่น้องมาแล้วได้คอมมิชชั่นพร้อมเด้อมีเงินเดือนมีคอมมิชชั่นแล้วเด้บ่แม่นธรรม